Just like you said.
Then tell him to suit up. I'm bringing the party to you. Hold on!
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปแกะตัวนี้กันนะครับ เป็น Iron Man Mark เจ็ด ของค่าย ZDTOY นั่นเองนะครับ หรือ ZDTOY นะครับผมตัวนี้นะครับออกมาล่าสุดเลยนะครับ เป็นตัวที่ หก นะครับ ก็จะเหลืออีก mark เดียวเท่านั้น ก็จะเหลือ mark หนึ่งนะครับ mark หนึ่งใกล้จะมาแล้ว แต่ยังไม่เปิด pre-order นะครับ คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่ แล้วก็ของจะออกเมื่อไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับตัว Mark สี่สิบสอง ตัวนี้นะครับ น่าจะออกเร็วๆนี้นะทุกคน ยังไงก็รอติดตามดูนะครับอ่ะส่วนใครที่ยังไม่ได้ตัวนี้นะครับ ก็ลองไปหาในกลุ่มดูนะครับ ในกลุ่มมีขายนะครับ หรือส่วนใครที่ pre-order เอาไว้นะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ ในส่วนของเจ้าตัว Mark เจ็ด ตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวไปดูที่กล่องกันก่อนนะครับ ว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับทุกคน ยังไงก่อนไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับในส่วนของตัวกล่องนั่นเองนะครับ กล่องก็สวยหรูเหมือนเดิมนะครับผม ในส่วนของตัวกล่องนะ อ่ะ มีเปลี่ยนแปลงนิดนึงคือหน้ากล่องนะครับ ก็จะเปลี่ยนตรงโลโก้ตรงนี้ อ่า สติกเกอร์ของแท้ลิขสิทธิ์นะครับ ต้องดูสติกเกอร์นะครับ อ่า มันจะมีสติกเกอร์แบบนี้นะ เป็นของแท้ลิขสิทธิ์ อ่า เป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์ดิสนีย์นั่นเองนะครับ ปกติสติกเกอร์นี้จะอยู่ด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะย้ายที่นะครับ มาอยู่ด้านหน้าแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นบาร์โค้ด บาร์โค้ดเขาก็ย้ายเช่นกันนะครับ บาร์โค้ดก็จะย้ายมาอยู่ด้านข้างกล่องเช่นกันนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ข้างกล่องนะครับ ด้านหลัง ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรูปท่า pose ต่างๆนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็จะมีรายละเอียดในส่วนของ figure นั่นเองนะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้เลย อ่า ประมาณนี้นะครับ ทุกตัวสามารถจัดท่า Hero Landing ได้แบบนี้นะทุกคน อ่า แล้วก็ของในกล่องก็น่าจะมีมาให้นะครับ พวกฐานแล้วก็ part effect มีมาให้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ แล้วก็ท่า pose ยืนประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะ วิธีเปิดกล่องนะครับ ก็เปิดแบบนี้นะทุกคน เหมือนเดิมเลยนะครับ วิธีเปิดกล่องนะครับ ก็จะมาเจอกับตัวแผ่นปิดนั่นเองนะครับ ในส่วนของแผ่นปิดตัวนี้นะครับ อย่าลืมดูด้านหลังนะครับ เขาก็จะมีนี่เลยนะครับ ในส่วนของการวิธีการประกอบของฐานนั่นเองนะครับ ทุกคน มีวิธีการประกอบฐานมาให้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาเจ้าตัว figure ออกมาเลยนะครับ อ่า ถาดแรกนะครับ ก็จะเป็นตัว Mark เจ็ด นะครับ แล้วก็จะมีอีกถาดหนึ่งนั่นเองนะครับ ทั้งหมดจะมีให้สองถาดนะทุกคน เราจะมีสองถาดนะครับ อ่า ถาดนี้จะเป็นถาดอุปกรณ์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะดูข้างในกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Iron Man ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า มาในถาดแบบนี้นะครับ ก็เปิดแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเอาออกไป เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Iron Man กันนะครับ ก็จะอยู่ในถาดแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยทุกคนนะ อ่ะก็ใครได้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปแกะดูนะทุกคน เพราะว่า ค่าย ZDTOY เขาจะเอาตำหนิมาให้เราอีกหรือเปล่านะครับทุกคน แต่ตั้งแต่ Mark หกมา Mark ห้ามาก็ไม่ค่อยมีตำหนิเท่าไหร่แล้วนะครับ เริ่มน้อยนะครับ จะต่างจาก Mark สี่นะครับ Mark สี่ตำหนิค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่ะในส่วนของตัว Mark เจ็ด ตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่เจออะไรนั่นเองนะครับ ในส่วนของหน้ากากนะครับ ก็ไม่มีรอยถลอกนั่นเองนะครับ อ่ะสีสวยเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังคงความเป็น ZDTOY อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Mark เจ็ด นะครับ มันจะมีเป็น Pod Mode ด้วยนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับ ในส่วนของค่าย ZDTOY จะทำตัว Pod Mode ออกมาหรือเปล่า แต่ไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวลองรอดูติดตามดูนะครับ ว่าเขาจะทำออกมาหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันน่าจะทำนะ อ่า ข้างหลังก็จะเปิดได้แบบนี้นะครับทุกคน อ้าว แต่รายละเอียดจะหายไปนะครับทุกคน นี่ รายละเอียดข้างหลังนี่หายไปนะครับ ก็จะมาบอกแค่ แอล อาร์ นั่นเองนะครับ ซ้ายขวานะครับ ส่วนรายละเอียดตรงนี้ไม่มีนั่นเองนะครับผม น่าเสียดายในส่วนของตรง ปีกข้างหลังนิดนึงนั่นเองนะครับ อ่ะ ด้านหลัง ช่วงขานะครับ ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ สีค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของกอไหล่ก็สามารถขยับได้เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่จุดขยับกันก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของหัวนะครับ ก็ขึ้นลงได้ปกตินั่นเองนะครับ หันซ้ายหันขวานะครับ อ่ะ แล้วก็หมุนไม่ได้นะครับ หมุนไม่ได้รอบนะครับ เพราะว่าน่าจะติด ช่วงไหล่สูงนะครับ ช่วงไหล่ตรงนี้ก็จะสูงมันก็จะไปค้ำตรง คอนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ได้แค่ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ก็เงยได้ประมาณนี้ ก้มได้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเกาะของ Mark เจ็ด ของเขาก็จะใหญ่ๆแบบนี้อยู่แล้วนะทุกคน นี่ Mark เจ็ด นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแขนนะครับ ก็สามารถดึงออกมาได้แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ยกขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เก้าสิบ องศานะครับ อ่ะ งอได้อย่างนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ มือก็หมุนได้ปกตินั่นเองนะครับ สองข้างนะครับ เหมือนกันนั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของช่วงท้องนะครับ สีสวยนะทุกคน สีสวยใช้ได้นะครับ อ่า ดึงขึ้นได้นะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ อ่า ดึงแล้วก็ไม่หลวมนะครับ ทุกคน ถือว่า แน่น
ว้าว
โอเค แล้วก็มาดูในส่วนของช่วงขานั่นเองครับ อ่ะ ก็ดึงลงมานะครับ อ่า ดึงลงมาขยับขึ้นขยับลงได้นั่นเองนะครับ ขาก็งอได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ งอได้ประมาณนี้ ช่วงข้อเท้าก็พลิกซ้ายพลิกขวา นิดนึงนะครับ ได้นิดนึงนั่นเองนะครับ อ่ะ กางได้ไหม กางได้ประมาณนี้นะครับ ทุกคน ประมาณนี้ ถ้าด้านข้างก็ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันโยกมาข้างหน้าได้หรือเปล่า อ่า ถ้ามาข้างหน้าได้ประมาณนี้นะครับ ทุกคน ก็ได้เยอะอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของหัวโทนี่ ที่ใส่ Mark หนึ่ง Mark สองนะครับก็น่าจะออกแล้วนะครับ เอ่อเป็นของค่ายสายฟ้านะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับในส่วนของหัวโทนี่นะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวได้เอามาเล่นกับตัว ZDTOY แน่นอนนะครับในส่วนของหัวนี้นะครับอ่าใครที่ pre-order ไว้เตรียมเลยนะครับเตรียมไว้เลยนะครับส่วนใครยังไม่ได้ pre นะครับก็ลองไปหาดูตามเพจดูนะครับน่าจะยังมีรับ pre อยู่นะครับหัวละประมาณ หนึ่งพัน นะครับหัวละประมาณ หนึ่งพัน นะครับก็ลองดูกันนะครับสำหรับ ZDTOY นะครับสำหรับ ZDTOY เลยนะครับอ่าหนึ่งต่อสิบ ก็หายากอยู่นะครับหัวหนึ่งต่อสิบนะครับก็ลองดูนะครับ อ่ะเดี๋ยว เราจะเอาตัวนี้นะครับ ของค่าย GOGOTOY นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูนั่นเองนะครับว่าใส่แล้วมันจะเป็นแบบไหนนะทุกคนเดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ part ที่เขาให้มาก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฐานกันนะครับเป็น Avenger นะครับ Mark วี ไอ ไอ นั่นเองนะครับตัวฐานก็ถือว่าสวยใช้ได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับเป็นฐานไม่สูงมากนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบใสๆนั่นเองนะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับมีเสามาให้นะครับ มีเสามาให้แล้วก็จะมีข้อต่อด้านล่างนะครับ มีมาให้แล้วนะครับข้อต่อตรงนี้นะครับก็ไปเสียบกับฐานนั่นเองนะครับอ่ะเสียบเลยนะครับนี่แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวรัดเอวนะครับ มาให้หนึ่งอันนะครับ อ่ะแล้วก็จะมีตัวรองก้นนะ มีรองก้นมาให้ด้วยหนึ่งอันนั่นเองนะครับเราก็สามารถสลับกันได้นะครับว่าจะใช้อันไหนเอาตัวแกนตัวนี้นะครับแกนตัวนี้นะครับสามารถดึงออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ มาใส่แบบนี้นะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ทั้งสองอันเลยสามารถมาใส่ได้นั่นเอง ประมาณนี้นะครับเราก็มาเสียบที่ ฐานนะครับอ่าได้แบบนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ part effect ที่เขาให้มานะครับสี่อันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับแบบนี้สีส้มๆใสๆนะครับอ่าแล้วก็ลงสีโทนเข้มๆส้มๆเข้มๆเหลืองๆมานะครับก็ สวยอยู่สวยอยู่นะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับมีมาให้สี่อันนะครับผม แล้วก็มีชุดมือมาให้อีกสามคู่นั่นเองนะครับชุดมือมีมาให้อีกสามคู่นั่นมีรอยมานิดนึงนะครับ มีรอยมานิดนึงนะครับน่าจะ พ่นสีไม่เสมอหรือเปล่านะครับหรือว่าถลอกนะครับประมาณนี้ มีรอยมานิดนึงนะครับขาวๆอ่ะดูรายละเอียดของเขาก็ทำมาถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะทุกคน อ่ะแล้วก็มาดูอีกคู่นึงนั่นเองนะครับก็จะเป็นมือปล่อยพลังนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกอันนึงนั่นเองนะครับอ้าวอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ใส่ตัวเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะก็จะมีมาให้เหมือนกับทุกๆกล่องนั่นเองในส่วนของเจ้าหัวของค่าย GOGOTOY กันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปใส่หัวเจ้าตัวนี้กันนะครับว่า ใส่มันพอดีหรือเปล่าสีมันเสมอกันหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ในส่วนของตัว Mark เจ็ด ตัวนี้นะครับก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยทีเดียวเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทุกคนจะต้องซื้อนั่นเองนะครับต้องเสียเงินนะครับซื้อนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะสีอะไรก็สวยทรงถือว่าใช้ได้นะครับติดตรงปีกอย่างเดียวนะครับที่ไม่มีรายละเอียดในส่วนของด้านหลังด้านในมานั่นเองนะครับแค่นั้นนะครับนอกนั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาดูใกล้ๆกันนะครับเปรียบเทียบสี สีก็ของ GoGoToy ก็จะเข้มกว่านิดเดียวนะครับเดียวนิดเดียวนะครับแต่ในส่วนของรายละเอียดของเจ้า GoGoToy นี่ถือว่าทำมาออกมาได้สวยกว่านะครับ นี่ ทำมาได้สวยกว่าเนียนกว่านั่นเองนะครับในส่วนของตรงนี้ยังไม่เรียบเท่าไหร่นะในส่วนของหัว Mark เจ็ดที่มากับตัวนะครับยังไม่ค่อยเรียบนะครับเดี๋ยวลองมาลองใส่ดูนะครับก็วิธีถอดนะครับก็ดึงออกมาได้เลยนะครับทุกคน มันก็จะแน่นๆหน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้นั่นเอง ยกได้อ่ะเดี๋ยวเราจะลองมาใส่หัวเจ้าตัวนี้นะครับ อืมใส่ไม่ยากนะครับ สีก็ถือว่าใกล้เคียงกับตัวเจ้า Mark เจ็ดนะทุกคนนี่ลองดูนะครับ สีถือว่าใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับสำหรับตัวนี้นะ อ่า ถือว่าใกล้เคียงนะครับ เป็นไงลองดูนะครับสีใช้ได้นะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันกับเจ้าหน้าของโทนี่นะครับ หน้ากากก็จะเป็นแบบดูดนะครับแม่เหล็ก อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ สวยกันเลยทีเดียวนะครับปั้นหน้าออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสวยนะครับ อืม ถามว่าความคม คมไหมก็ถือว่าผมว่ามันใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับในส่วนของเจ้าหัวโทนี่ตัวนี้นะของค่ายนี้นะครับถือว่าใช้ได้นะทุกคนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ถ้ามองผ่านๆนี่นะ Hot Toy เลยนะทุกคน มองผ่านๆนะครับคือ Hot Toy นั่นเองนะครับ ในส่วนของสีของทองสีทองสีอะไรตรงนี้นะเขาทำมาได้แบบสวยนะไม่มีการเลยเส้นมาล้ำเป็นสีตรงสีแดงเลยนะทุกคนแล้วก็ช่วงท้องก็ลงสีทองมานะช่วงนี้นะครับอ่าลงสีทองมาสวยเลยนะครับในส่วนของช่วงขาก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะนี่อ่ะเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ผมชอบในส่วนของตรงเกาะด้านหน้าอกของเขานะครับมันทำออกมาได้แบบ บึกดีนะครับใหญ่ดีนะครับประมาณนี้นะ อืมพอใส่หัวโทนี่ของตัวนี้ไปก็ถือว่าลงตัวและสวยมากๆเลยนะทุกคน โอ้โห สวยนะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าหัวโทนี่ในตัวนี้นะครับใครมีค่าย ZDTOY นะครับก็ต้องมีหัวเจ้าโทนี่มาใส่เล่นกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันสวยแล้วมันลงตัวนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของเดี๋ยวหัวเดี๋ยวรอหัวเจ้า Mark ใส่ Mark สอง Mark สามออกนะครับของค่ายสายฟ้านั่นเองนะครับหัวเนี้ยหัวเนี้ยนะครับก็ได้เอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็น่าจะประมาณไม่เกินเดือนนี้นะครับไม่เกินเดือนนี้ของคิดว่าน่าจะมาแล้วนะครับก็ยังไงรอติดตามชมกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามกันไว้นะครับก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูแน่นอนนะทุกคนประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามายืนคู่กับเจ้าตัว Mark หก Damage ให้ดูซะหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็เอามาให้ทุกคนดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Mark เจ็ดนะแล้วยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามกด Subscribe เอาไว้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเอาอะไรมาให้ดูนั้นก็รอติดตามชมกันนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ